ไมค์ก็คลายกังวลในเรื่องของการบริหารสต็อกไปได้เลย ธุรกิจรองเท้าอะค่ะ มันมีเรื่องของ sizing ซึ่งไมค์สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไซส์ไหนขายดี รุ่นไหนขายดี ผ่านการเข้าไปดูผ่านหน้าตัวระบบ ZORT ซึ่งมันง่ายมากๆ สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ณัฐจยาเหรียญศรีสุขนะคะ ปัจจุบันเป็น e-commerce manager บริษัท SHU Global ค่ะ แบรนด์ SHU Global นะคะ เป็นแบรนด์ธุรกิจแฟชั่นชั้นนำของประเทศไทยค่ะ เชื่อว่าผู้หญิงไทยทุกคนน่าจะต้องรู้จักแบรนด์ SHU นะคะ ก็แบรนด์ SHU ค่ะ เราเริ่มต้นมาประมาณ สิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนเราใช้ชื่อว่า Shoeberry ค่ะ แต่ว่าคุณป้อกรกนกนะคะ เจ้าของแบรนด์ SHU ค่ะ ได้ทำการ rebrand แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น SHU เพื่อให้เข้าถึงทุกเพศทุกวัยได้มากขึ้นค่ะ จุดแข็งของ SHU Global นะคะ ก็คือเชื่อว่าทุกคนที่ได้ใส่ค่ะ ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแบรนด์เราเป็นแบรนด์ที่รองเท้านุ่มมาก แล้วก็ทันสมัยมาก คือเรียกได้ว่าเป็น everyday lifestyle fashion ค่ะ สามารถใส่ได้ทุกวันโดยที่ไม่เมื่อยเลยค่ะสำหรับหน้าร้านของ SHU Global นะคะ ปัจจุบันเรามีอยู่ สี่สิบ หน้าร้านทั่วประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ เรายังมีช่องทางการขายออนไลน์นะคะ ทาง Shopee Lazada TikTok Central Online Line My Shop รวมถึง Facebook Live Line คือมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ช่วง สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงโควิดพอดีค่ะ หน้าร้านของเราทุกร้านนะคะ ต้องปิดตัวลง แล้วเราก็ต้องมาขายออนไลน์แบบเต็ม steam มากๆ ณ ตอนนั้นเรามีแค่ไม่กี่แพลตฟอร์มเองค่ะ แต่ว่าเราต้องการขยายกลุ่มลูกค้าให้เยอะขึ้น เราก็เลยต้องเปิดตัวแพลตฟอร์มออนไลน์มากขึ้น คราวนี้เราก็จะต้องมาบริหารสต็อกแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่ยากที่สุด เพราะว่าสต็อกอะค่ะ เราต้องทำให้ทุกๆแพลตฟอร์มอะมีสต็อกเหมือนๆกัน เพื่อให้แบบเกิดโอกาสในการขาย ถ้าสมมติว่าแพลตฟอร์มไหนมีสต็อกไม่ตรง เท่ากับแพลตฟอร์มนั้น lost โอกาสการขายไปเลยทันทีค่ะ คราวนี้เราก็เลยต้องไปจ้างคนคนหนึ่งมาค่ะ คอยนั่งบริหารสต็อกเลยว่า อุ๊ย ถ้าเราขายคู่นี้ไปเราต้องมาปรับ manual ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะ ซึ่งมัน struggle มากๆค่ะ เราก็เลยเริ่มมองหาตัวช่วยที่มาช่วยตรงนี้ค่ะ ณตอนนั้นคือเราใช้คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ก็คือเป็นการทำอะไรที่แบบ manual มากๆ สมมติเราขายสินค้า A ได้ที่ Shopee ไป ยี่สิบ ชิ้น เราก็ต้องมานั่งไล่ปรับเอ่อทุกๆแพลตฟอร์มให้เหลือ แปดสิบ ชิ้น สมมติ back then เรามี หนึ่งร้อย นะคะ ก็คือต้องมาปรับเป็น แปดสิบ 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 แป๊บนึงขายไปได้อีก ห้าสิบ ต้องมาปรับเหลือ สามสิบ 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 ถ้าสมมติว่าระหว่างที่เราปรับแล้วเราปรับไม่ทันนะคะ มีออเดอร์เข้ามา ไอตัวนั้นก็จะกลายเป็น back order ทันทีเลย เราก็ต้องมาทำให้ลูกค้ารู้สึกผิดหวัง เพราะว่าสั่งสินค้าเข้ามาแล้วแต่เราไม่มีของจะส่งค่ะ เพราะว่าสต็อกมันไม่ตรง เหตุผลที่มา say yes กับ ZORT นะคะ ก็คือว่าณตอนนั้นนะคะ สมมติเรามีสต็อกร้อยชิ้นใช่ไหมคะ เราต้องการให้สต็อกร้อยชิ้นเนี้ยไป apply ทุกๆแพลตฟอร์มของเรา เพื่อให้ลูกค้าเห็นแล้วก็สามารถเลือกซื้อได้จากทุกๆแพลตฟอร์มที่เขาไว้ใจ ZORT นะคะสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ เขาสามารถกระจายสต็อกหนึ่งร้อยชิ้นของเราให้ไปแสดงทุกๆแพลตฟอร์มได้ แล้วก็เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามาค่ะ เขาก็จะเอ่อคัดสต็อกแล้วก็ส่งไป เอ พี ไอ ทุกๆ Channel เลย ซึ่งแบบมัน real time มากๆค่ะ ก็ทำให้เรา say yes เลยค่ะ สาม ปีครึ่งที่ผ่านมาที่เราใช้ ZORT ค่ะ ก็แบรนด์ SHU ของเราเติบโตทางด้านออนไลน์มากๆเลยค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่าธุรกิจออนไลน์มันต้องรวดเร็วเนาะคราวนี้พอเรามี ZORT มาเป็นตัวช่วยอะค่ะ ไมค์ก็คลายกังวลในเรื่องของการบริหารสต็อกไปได้เลย เพราะว่าธุรกิจรองเท้าอะค่ะ มันมีเรื่องของ sizing ซึ่งไมค์สามารถวิเคราะห์ได้เลยว่า เอ๊ะ ตอนนี้ไซส์ไหนขายดี รุ่นไหนขายดี ผ่านการเข้าไปดูผ่านหน้าตัวระบบ ZORT ซึ่งมันง่ายมากๆ หรือว่าเป็น Shopee Lazada TikTok ที่ออเดอร์เราเข้าแบบทั้งวันเลย ยิ่งช่วงแบบ Double Digit ออเดอร์เราเข้าทุกวินาที ก็น้องก็ทำงานง่ายขึ้นมาก สามารถมานั่งตรวจออเดอร์ สแกนขายอะไรเงี้ย คือมันง่ายค่ะ ง่ายขึ้นเยอะมาก ZORT ก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญนะคะ ในการเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มใหม่ๆค่ะ ที่เรามองไว้ค่ะ ก็จะทำให้ทีมงานของเราอะค่ะ ได้ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เราสามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็ขอบคุณ ZORT มากเลยนะคะ ที่มาเป็นผู้ช่วยสำคัญของไมค์ค่ะ ที่ทำให้ไมค์อะมีเวลาไปโฟกัสตรงจุดอื่นค่ะ ทั้งในการ improve skill ของพนักงาน หรือว่าการบริหาร Product อื่นๆค่ะสำหรับเทคนิคปิดจุดบอดหลังบ้านของไมค์นะคะ ก็คือว่าไมค์ต้องมีหลังบ้านที่แข็งแรงก่อนค่ะไมค์อยากให้ทุกคนค่ะโฟกัสกับระบบหลังบ้าน คือระบบหลังบ้านถ้าสมมติว่ามันแข็งแรงแล้วอะเราจะมีเวลาที่เราจะไปโฟกัสตรงอื่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ improve skill พนักงาน ในการตอบลูกค้าหรือว่าการพัฒนา Product นะคะ ก็เรียกได้ว่าระบบหลังบ้านที่แข็งแรงสำคัญมากๆเลยค่ะ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาลองใช้ ZORT ดูค่ะ พอมาใช้ทุกอย่างมันคลิกกันมากค่ะ บริหารสต็อกได้ดีมากๆเลย คือครบจบในทีเดียวค่ะ